สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ห,ห้องฮานาคุงนะครับสําหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว S Cannon สีดาวนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง S Cannon สีดาวกับบูมาเลยครับว่าตัวไหนมันจะได้เงินเยอะกันก็เท่าที่ผมไปอ่านมาแล้วก็ตั้งหลายๆช่องทําก็เขาก็ S Cannon สีดาวจะได้เงินเยอะกว่าบูมาแต่ก็จะแพงกว่าเหมือนกันครับก็เออ่สําหรับที่ผมคิดนะก็คือ S Cannon สีดาวเนี่ยเหมาะกัรลงหมวดเฟสตี้และบูมารก็เหมาะกัน ลงโหมดเอ,อ่อสตอรี่นะครับก็แล้วแต่คนใช้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยโอเคคนระับตอนนี้เราได้เข้ามาในแบบไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวอยา่างแรกผมจะขอวางสคานออก่อนนะครับก็รอ อ๋อแล้วอย่างีผมลืมบอกไปนะครับเออที่ของเอามาเปลี่ยนเทียมเนี่ยผมเปลี่ยนไปเอาวงม,มาเวอร์หนึ่งมาแล้วโอเคนะตอนนี้ผมวางเอสแคนได้แล้วนะก็เดี๋ยวผมจะขอวาง S c a n คนแะล้วอัพไปสักประมาณ3-4ขั้นก่อนนะไม่ให้บอดมันหลุดนะแล้วเราจะไปวางเริ่มวาง S c a n คนนอสีเรลกับโบมาได้เลย เดี๋ยวผมจะขอสเกีปไปตอนที่ผมเรื่องวอมเอสคานอกับบูม่านะครับ would stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. Off. we hook up in my car, driving it so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when it's gone. Took โอเคตอนนี้ผมก็มา S คน่ได้แล,แล้วนะครับก็เราจะวางแล้วน,นี่ครับ S คโน่เริ่ม S คโน่เริ่มแรกเริ่มแรกในกา,การวางจะใช้ตังอยู่ที่320ร้ครับอัพจะใช้เงินอยู่ที่275บครับแล้วก็กดอัพเลยครับอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปเอ่อในเริ่มแรกในการวางนะครับในวางที่320เนี่ยเราวางไปเราจะได้ตังอยู่ที่70บาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะวางบูม่าข้างๆนะครับก็จะวางบูม่าตรงนี้ โบม่มาเริ่มแรกในการวาง300ครับแล้วก็เอบอร์เนี่ยตรงเริ่มแรกในการวางจะให้ตังอยู่ที่50บาทแล้วก็อัพอัพเท่า S อสคานอลเลพออัพไปก็จะให้เงินอยู่ที่เออครับพออัพไปจะให้เงินอยู่ที่100นะครับครับแล้วก็ S คานอจะให้อยู่ที่120บาทนะครับเอสคานอนในการอัพขันต่อไปนะในการอัพขั้นที่2ั่นกะ็คือใช้เงินในการอัพอยู่ที่800แล้วก็ จะบวกเงินเป็น285ครับแล้วก็ในการอัพขั้นที่3มจะใช้เงินอยู่ที่1,750ครับแล้วก็มาดูทางฝั่งของบูมาครับทางฝั่งของบูมาในการอัพขั้นที่2ก็ใช้เงินอยู่ที่750ครับก็นี่ครับจะบวกเงินให้เป็นจะบวกเงินอยู่ที่เออ275ครับเทียบกับ S Canon จะบวกเงินอยู่ที่285ต่างกัน10บาทครับ แล้วก็อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคือ S คนอจะแพงกว่าบูมาในการอัพเมื่อกี้ในการอัพขั้นเมื่อกี้จะแพงกว่าบูมานะคือแพงกว่า5แพงกว่าห0ิบาทครับแล้วก็ในการอัพ S อสคนอขั้นที่สามใช้เงินอยู่ที่17 5 0หสบาทครับก็อัพไปเลยครับจะเออแล้ว S อคนอจะอัพได้สี่ขั้น,นครับก็อัพขั้นที่สามไปก็จะบวกเงินเป็น6 8 5ปบ้าครับแล้วก็มาดูทางฝั่งบูมาครับทางฝั่งของบูมาในการอัพ อัพขั้นที่3ามก็ต้องใช้เงิน1,500บาทนะครับก็เดี๋ยวผมรอตังค์ไว้นล้วนะโอเคตอนนี้ผมก็มีตังค์พอ<ม>อัพบูม่าได้แล้วนะครับก็<ม>อัพเลยครับบูม่าตรงนี้ก็จะให้เงินอยู่ที่650บาทครับ<ม>ส่วนของ S อสคานอก็จะให้685บาทแ้วก็<ม>ห่างกัน20่ ห่างกันยี่สิบครับก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าห่างกันมากแล้วครับก็เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่ผมอัพเอสคโนนขั้นที่สี่เลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ตั้งหัวก็พออัพเอสคโนนไปขั้นที่สี่นะครับแล้วก็มาอัพกันเลยนะครับเอสคโนนขั้นที่สี่ใช้เงินในการอัพไปที่สามพันสองร้อยครับแล้วกดอัพไปเลยเอสคโนนขั้นที่สี่จะให้เงินสำหรับเวลดหนึ่งครับเอสคโนนขั้นที่สี่วลดหนึ่งจะให้เงินอยู่ที่ 1,585งารครับส่วนของบูม่าในการที่อัพขั้นที่สี่ใช้ตังค์อยู่ที่ส0 0พันครับก็เดี๋ยวผมจะขอตะคริบตอนที่ตังค์ถึงส0 0พันแล้วครับโอเคนะตอนนี้ผมก็มีตังค์พออัพบูม่าไว้ขั้นที่สี่แล้วครับก็อัพเลยครับบูม่าขั้นที่สี่จะให้เงินอยู่ที่1,400งพัครับก็จะห่างกันอยู่ที่185บาทนะครับใช่ห่างกัน185่งร้อยแปบาทนะก็ห่างกันไม่กี่บาทเองนะครับก็ท่านผู้ชมก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่าจะใช้ตัวไหนระหว่่าาาง S Canon ดวกกัับบูมนะคร็ ห่างกันแค่ร้อยกว่าบาทเองก็ร้อยเกือบสองร้อยเองนะครับก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเป็นเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย